มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ อีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้ สองตัวพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อนแฮง ยามมาที่สองพี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ หางอยู่กินนี่พี่น้อง สบายดีเนาะพี่น้อง พบกับเฮาเด็กบ้านนอก มื้อนี้เฮาพาพี่น้องมายามบั้งลันเนาะ มาใส่ไว้วานนี้ มาติดตามนำกันว่าสิได้จักโตเนาะพี่น้องมื้อนี้ ไปกันเลย มาติดตามนำกันพี่น้อง บั้งแรกสิถืกอยู่บ่ บั้งลันจะล่มพี่น้องเอ้ย อุ้ย บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ถืกแต่ปลา ถืกแต่ปลา จะปลาไปจัง ปลากัดหน่อย บ่แม่นปลากัด ที่สองพี่น้อง ของก็บ่ถืก เขายามบ่วะ ที่สองก็บ่ถืก บั้งที่สามพี่น้อง สิได้กินอยู่บ่ โอ้ มิดจ่อยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งน้องนี่พี่น้อง บาดนี้ สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ มีอยู่ แต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งพี่น้อง แต้มหนึ่ง โอ้ หมาน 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 น้องเมื่อกี้นี่เฮาบ่เคยใช้ มันบ่ถืกเนาะพี่น้อง มา เอาน้องนี่แหละ แต้มหนึ่งเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไขเบิ่งเลย ไขเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปยามบั้งนี้ขึ้นมาก่อนนะพี่น้อง จะถอกพร้อมกันสองบั้ง พอน้องนี่เขาใส่สองบั้ง มาลุ้นพี่น้อง มาลุ้น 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 โอ้โห หนักคึกๆ พี่น้อง หนักคึกๆ หนักคึกๆ จักสิมีจักโตเลยพี่น้อง ถืกอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าจักโต ไป เอาสิไปถอกอยู่เทิงเนาะพี่น้อง เอาสิมาถอกเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งบั้งแรกก่อนเนาะ บั้งแรกนี่ถืกโตหนึ่ง โอ้ สองโตพี่น้องเอ้ย โอ้ ตายโตหนึ่ง เป็นหยัง เป็นหยังนี่พี่น้อง ท้องคือบาดจังซี่ เอาแล้ว กัดกันเองวะพี่น้องเอ้ย อย่ามันพี่น้อง สองแต้ม เอาบั้งที่ 2 เลยพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะสองแต้มเหมือนกัน สองแต้มคือกันพี่น้อง อันนี้กะ หมานหมานหมานพี่น้อง หมานหมาน ไปติดตามกันต่อไป มาเบิ่งบั้งที่ 6 พี่น้อง สิหมานอยู่บ่ มาลุ้นนำกันพี่น้อง แต่เก่าหนองนี่หมานหมานหมานเด้พี่น้อง หนองแต่เก่า บ่ถืกพี่น้องเอ้ย อ้าว ตัวนี้แฮงเงียบคักพี่น้องเอ้ย บ่ถืกพี่น้อง มาเบิ่งบั้งอันนี้พี่น้อง บาดนี้ บั้งที่ 8 <coughs> มาเบิ่งบั้งที่ 8 พี่น้อง มาเบิ่งบั้งที่ 8 พี่น้อง โอ้ คันถืกก็แม่นตายจักอยู่นี่ ฮ้อนแท้ ถืก ถืกพี่น้อง ถืก ถืก ถืกตัวหนึ่งพี่น้อง น่าจะตัวหนึ่ง เฮาสิถอดให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ เฮาสิถอดให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ เฮาสิถอดให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ สิตัวใหญ่ส่ำใด โอ้ ตายพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อนแฮง นี่ ตาย น้ำฮ้อน โอ้ย บั้งที่ 8 แต้มหนึ่งพี่น้อง ตาย ไป ไปลุ้นกันต่อ มายามบั้งที่ 9 พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ เป็นหางอยู่กี้นี่พี่น้อง ถืกพี่น้อง ถืก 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 ตัวนี้ หมาน หมาน หมานพี่น้อง หมาน โอ้โห สิจักโตเนาะ เดี๋ยวสิไปถอกบาดเดียว ยังสองบั้ง อันนี้ก่อน มาบั้งสุดท้ายพี่น้อง มานี่ มาเบิ่งบั้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง มานี่ ถืกอยู่บ่บั้งนี่ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ ถืกพี่น้อง ถืก ถืก หมาน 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 ไป เฮาสิไปถอกพี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งบั้งที่ 9 พี่น้อง ที่ตัวใหญ่เติบพี่น้อง พอดีซ้ำ ใส่กลางๆ บั้งที่ 9 ก็หมานอยู่พี่น้อง บั้งที่ 10 บัดนี้ 10 ก็แต้มหนึ่ง <laughs> แต้มน้อย เบิดพี่น้อง ก็ได้จักโต สี่ มื้อนี้ได้เจ็ดแต้มพี่น้อง นี่ โอ้ มื้อนี้ได้เจ็ดแต้ม ตายสอง สำหรับไผที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ บ๊ายบายพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ